โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเรียนเซิร์ฟ กันที่งาน Log Jam นะครับ ไปไปดูบรรยากาศ ครับเดี๋ยวให้มาชม เดี๋ยววางของไว้ตรงนี้ก่อน
ให้ยืนนะครับจับให้นอนจับคลื่นนะครับผมจากนั้นจะเป็นการยืน มีใครเคยเล่น มาก่อนไหมครับมีใครเคยไหมฮะ จำได้ไหมฮะเอาเท้าไหนอยู่หน้าเท้าไหนอยู่หลัง เท้าที่ ไม่ถนัดนะโอเคถูกต้องครับผมมีใครถนัดซ้ายไหมครับ ไม่มีนะฮะทุกคนถนัดขวาหมดนะครับผม เราจะใช้คำว่าเท้าหน้ากับเท้าหลังนะครับเวลาที่ยืนบน surfboard นะฮะเราจะเอาเท้าขวา อยู่ข้างหลัง เท้าซ้ายอยู่ข้างหน้าครับผมเวลายืนเราจะยืนอย่างนี้ครับผมเวลายืนบนบอร์ด จะเอาเท้าขวาอยู่ข้างหลังเท้าซ้ายอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็เวลาที่ใส่สายรัดข้อเท้านะครับ เราจะใส่ที่เท้าหลัง สังเกตว่ามันจะมีข้อต่ออยู่ เวลาเวลาพายจับคลื่นเราจะต้องเชิดอกขึ้นมาจินตนาการว่าเรามีลูกบอลลูกหนึ่งค้ำคางเราอยู่นะฮะ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อ หลังล่างตรงนี้มันเกร็งมันจะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ทำให้เราพายพุ่งขึ้นพายแรงขึ้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองพายดู เริ่มจากซ้ายครับผมแขนตึง พายสลับกันซ้าย ขวานะครับแขนตึงไว้ จ้วงลงไปลึกๆครับใช้แรง เวลามืออยู่ในน้ำเยอะๆนะฮะ ในมือใหม่นะครับผมไม่แนะนำให้พายแรงนะครับเวลาที่พายเร็วๆพายแรงๆบอร์ดมันจะแกว่ง ให้เราพายช้าๆออกแรงเยอะๆนะฮะพายช้าๆไว้จะออกแรงเยอะๆนะครับผม โอเค เราจะพายจนกว่าเราจะไหลลงมาจากหน้าคลื่นได้ครับผมเราจะต้องยืนวิธีการยืนนะครับมี ทำพร้อมกันเลยครับผมเอามือชิดหน้าอก โอเคจากนั้น ดันตัวเองขึ้นมา ขยับเท้าหลังมานิดนึงครับ ขยับเท้าหลังมาอย่างนี้เหมือนกิ้งก่าโอเคจากนั้น ขยับเท้าหน้ามา <laughs> หายใจจะทอดสายก่อนก็ได้ครับผม มือยังอยู่ที่เดิมนะฮะมือยังอยู่ที่เดิม แต่ต่อไปเราจะลุกขึ้นมายืนลุกขึ้นยืนเลย เวลาที่ยืนขึ้นมาเท้าเราจะตรงไปอย่างนี้ เท้าตรงไปเริ่มจากเท้าก่อนนะครับ จากนั้นเราจะต้องย่อเข่า ให้ตัวเรากับบอร์ดมีจุดยึดนะฮะ จากนั้นอาจจะกางแขนอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่เราถนัด อย่าลืมย่อเข่าลงมานะครับ เวลาที่ บอร์ดมันไหลไปแล้วครับผมเราจะได้ไม่หงายหลัง ครับ ต่อไปเป็นสายตา สายตาเป็นตัวกำหนดทิศทางของบอร์ดนะครับ ตาเรามองไปทางไหนบอร์ดจะไปทางนั้นนะฮะ วันนี้ผมแนะนำให้มองตรงไปอย่างเดียวก่อน ไม่ต้องมองไปข้างๆนะครับ ผมมองตรงไปข้างหน้า ย่อเข่าลงมาครับผม โอเค เดี๋ยวลองทำดูใหม่นะครับ ตั้งแต่ step แรกเลย ไม่ต้องทำเร็วนะทำช้าๆนะครับ เวลาที่มันติดคลื่นแล้ว มันจะไหลไปได้ยาวๆเลย โอเค step หนึ่งมือชิดหน้าอกไว้ครับผม step ต่อไปดันตัวเองขึ้นมา ขยับเท้าหลังมันนิดนึง ให้มันชันขึ้นมาครับผม ต่อไปลากเท้าหน้าขึ้นมาครับทำช้าๆครับผม จากนั้นยืน ย่อเข่าครับผม ย่อเข่ามองตรงไปข้างหน้า ย่อเข่าไว้ โอเค เอาใหม่ฮะ ลองดูซ้อมไปก่อนครับ
อันนี้แค่นี้ก็ซ้อมเหนื่อยแล้ว เออเริ่มแค่ซ้อมแล้วเนี่ย
เหนื่อยนะครับ เหนื่อยนิดนึง
ถ้าเล่นจริงโอ้โหนี่ขนาดซ้อมเนี่ย
ครับ เอาใหม่นะครับผมมือชิดหน้าอก ดันตัวเองขึ้นมา ขยับเท้าหลัง ขยับเท้าหน้า แล้วก็ยืน เข่าไม่ตึงครับ เข่าไม่ตึง เวลายืนขึ้นมานะครับ น้ำหนักให้ถ่ายลงไปตรงๆที่ก้น พยายามอย่าถ่ายไปที่เท้าหน้าหรือเท้าหลังนะครับ ถ่ายลงไปตรงๆที่ก้นเลย ตาพยายามอย่ามองที่เท้านะครับ ถ้าตามองที่เท้าปุ๊บหัว มันจะออกมานอกบอร์ดแล้วก็ ล้มลงไปนะฮะอ่ามองตรงไปนะครับ ย่อลงมาตรงๆเลย โอเคครับผมเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะให้ ทำเหมือนจับคลื่นจริงๆ ได้กี่คลื่นนะ โอเค เริ่มจาก งั้นเราจะต้องย่อเข่า ให้ตัวเรากับบอร์ด
Number one มาแล้ว มาแล้วครั้งหนึ่ง โอเค